สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนลนะคะ มาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ฝนก็กำลังจะมานะคะ ฝนตกหนักมากเลยนะคะ เมื่อวานนี้ทุกพื้นที่นะคะ วันนี้ครูชุก็มีเรื่องเมาท์มอย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ เมื่อคืนนี้ไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม ปลอดฝนค่ะ เมื่อคืนนี้ปลอดฝนนะคะ ฝนไม่ตกนะคะ น้องก็โอ้โหสุดยอด มาในชุดสีขาวทอง เหมือนตุ๊กตาเบบี้ น่ารักมากเลยนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนนี้นะคะ ฝนไม่ตกยายแรมขึ้นนะคะ วันทูทีผู้บ่าวคนแรก พวงมาลัยมาตึมพวงมาลัยเต็มคอนะคะ เมื่อคืนนี้ แล้วก็เมียเช่าทหารฝรั่งก็มากันเพียบนะคะ บรรยากาศเมื่อคืนนี้นะคะ ปลอดฟ้า ปลอดฝน ฝนไม่ตกนะคะ และวันนี้ล่ะครูชุ อ๋อ วันนี้นะคะครูชุเห็นแล้วนะคะ ไปเล่นที่สุรินทร์ค่ะ <coughs> แกแอมก่อนเลย เมื่อคือคืออ่าตอนวันนี้นะคะ ไปเล่นที่สุรินทร์นะคะ ตอนแรกคอนวอยนะคะกำลังจะติดตั้งเวทีครูชูก็ตกใจนึกว่าฝนมาไม่ได้เล่นอีกแล้ว ไม่ใช่ค่ะนะคะ เพราะว่านะคะ คนมาทำบุญนะคะ พระสงฆ์เนี่ยนะคะ โยนโปรยทานกันนะคะ โอ้โห คอนวอยก็ได้ลงมาข้างล่างนะคะ มาเขาเรียกว่านะคะ โปรยทานก็มารับทานกับเขาด้วยนะคะ ได้เหรียญกันไปกำๆเลยนะคะ ส่วนคนอยู่ข้างบนไม่ได้ลงมานะคะ พระสงฆ์นะคะ ท่านก็มีจิตใจดีดีโยนเหรียญค่ะ โยนเหรียญไปข้างบนนะคะ คอนวอยก็ได้เก็บกัน โอ้โห เหรียญมากมายก่ายกองเลยนะคะ เขาก็ถามกันว่าได้เยอะไหม คอนวอยก็อุ้ม <laughs> เปิดเสื้อมาให้ดูนะคะ โอ้ยเต็มพุงนะคะ เต็มพุงในที่นี้หมายถึงว่าเอาเสื้อมารับนะคะ เก็บใส่เสื้อกันค่ะ เห็นแล้วนะคะโอ้ยตื่นตาตื่นใจไปด้วยนะคะนี่แหละค่ะ โปรยทานนะคะ คนมากมากนะคะ ก็มารับเหรียญโปรยทานจากทางวัดนะคะ พระสงฆ์ท่านก็โปรยให้นะคะ คนก็ผู้คนก็หลั่งไหลกันมาเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วย สาธุสาธุด้วยนะคะ วันนี้นะคะไปเล่นที่สุรินทร์นะคะ ก่อนที่น้องจะมานะคะ น้องก็ได้กินต้มอึ่งสมใจเลยนะคะ ต้มอึ่งไข่นะคะ โอ้โหนะคะ ไข่มากมายเลยนะคะ เป็นของโปรดน้องค่ะ เป็นของโปรดนะคะ ต้มอึ่งไข่โดยพ่อเอกเป็นคนต้มให้ โอ้โหน้องก็กินเอากินเอา น่ารับประทานค่ะ คนที่กินเป็นนะคะ ก็เป็นของชอบของโปรดนะคะครูชูเห็นแล้วครูชูบอกเนื้อนั่งกลืนน้ำลาย แต่ครูชูทานไม่เป็นค่ะ เห็นน้องนะคะ น้องชอบมากๆเลยก็ต้มอึ่งไข่นะคะ โอ้โห เห็นแล้วน่าประทับใจนะคะ และเนี่ยนะคะผลงานของน้องนะคะมีมากมายนะคะครูชูก็ได้เมาท์มอยไปให้ฟังแล้วนะคะว่าน้องก็ได้ขวัญใจลูกทุ่งเนิร์ดเวิร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ใช่รางวัลนี้จะมากันง่ายๆนะคะ เป็นรางวัลของคนที่ชมทั้งประเทศเลยนะคะ ทั่วประเทศก็ว่าได้ของคนลูกทุ่งนะคะ น้องทำได้ค่ะ น้องทำได้น่ารักมากนะคะ ก็ได้ไปครองนะคะ น้องมาอยู่วงการนะคะหมอลำไม่ถึงปี กวาดรางวัล โอ้โหไม่รู้กี่รางวัล นับนับแล้วก็เกือบสิบรางวัลนะคะ คนเรานะคะก็เรียกว่ามีทั้งพรสวรรค์ มีทั้งพรแสวง โอ้โห น้องสุดยอดมาก คว้ารางวัลไม่ถึงปีนะคะ เกือบสิบรางวัลได้นะคะ ที่ครูชุเห็นนะคะ ได้มานะคะ โดยฝีมือล้วนๆเลยนะคะ น้องนะคะเขาเรียกว่านะคะ ฝึกซ้อมพัฒนาการตัวเองตลอด ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะยืน ไม่ว่าจะนั่งตื่นขึ้นมาก็ฝึกซ้อมร้องเพลง เขาเรียกว่าพัฒนาการอยู่ตลอดเวลานะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยค่ะ น่ารัก น่ารักมากเลยนะคะ <coughs> มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่น้องนะคะ ไปร่วมคอนเสิร์ตการกุศลใช่ไหมคะ โอ้โหนะคะ เขาเรียกว่านะคะ พี่สาวร้อง น้องสาวสองท่านนะคะ โอ้ยเต้นคุณชูชอบชอบน่ารักมากเลยนะคะ ขนาดเมื่อคืนนี้นะคะ น้องสาวทั้งสองท่านรำแพนนะคะ เขาเรียกว่ารำเพลินกับรำแพนมานะคะ แต่งตัวสวยน่ารักเลยนะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ แต่คนเล็กถามว่าจะขึ้นเวทีไหมขึ้น ขึ้นกับพี่อุ๋งอิง ไม่ไหวค่ะ รับคาแม่บีเลยนะคะ แม่บีอุ้มอยู่นะคะ เขาเรียกว่านอกกลางอากาศไปเลยค่ะ หลับค่ะ ส่วนคนพี่ไหวไหมไหวไหว <laughs> แต่ก็ง่วงเหมือนกันนะคะ แต่ก็ง่วงเห็นแล้วนะคะ เพราะมันดึกนะคะ น้องคนเล็กนะคะ รำแพนก็ทนไม่ไหวนะคะ เพราะมันดึกไปนะคะ น้องกำลังกินกำลังนอนนะคะ ก็หลับกลางอากาศเป็นที่เรียบร้อยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ครูชูเห็นแล้ว โอ้โห น่ารักน่ารักนะคะ ครูชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวของอุ๋งอิ๋งให้ฟังนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง คืนนี้ก็ขอให้จังหวัดสุรินทร์สถานที่นะคะ ที่น้องไปเล่นก็ขอให้ปลอดฟ้านะคะ ปลอดฝน ฝนอย่าได้ตกเลยนะคะ ขอให้เล่นคอนเสิร์ตได้นะคะ นี่แหละค่ะนะคะ วันนี้อากาศก็เป็นแบบนี้แหละค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ไม่รู้จะตกตอนไหนนะคะ มาแล้วค่ะลมก็มาแล้วนะคะ ฟ้าก็มืดมาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าฝนมันจะตกหรือเปล่าคืนนี้นะคะครูชูก็ขออย่าให้ตกเลยนะคะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะได้เล่นกันเต็มที่นะคะ วันนี้ครูชูก็นำความเคลื่อนไหวของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มาให้ฟังและมาให้ชมกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คืนนี้นะคะครูชูก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้กับนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ ฝนก็อย่าตกอย่าตกเลยนะคะ นี่แหละค่ะครูชูก็ มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ แต่ที่สุรินทร์ก็อย่าตกเลยนะคะ ขอให้เขาทำการแสดงได้นะคะ วันนี้ครูชุก็มาเรื่องเม้ามอยให้ฟังหลายประเด็นเลยนะคะ อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วย และวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะฝนฟ้านะคะเรียกว่าลมพายุนะคะกำลังจะมานะคะกำลังจะมาไม่ว่าทุกที่ทุกจังหวัดนะคะ ช่วงนี้นะคะ ฝนก็กำลังจะตกนะคะ อากาศนะคะเขาเรียกว่านะคะเนี่ยแหละค่ะก้อนเมฆนะคะสวยๆกำลังจะมาเลยนะคะ วันนี้ครูชูก็มาบรรยายพร้อมกับบรรยากาศสวยๆมาให้ฟังนะคะ แล้วก็มาให้ชมกันนะคะว่าท้องฟ้าเป็นอย่างไรบ้าง มาคุยกับครูชุมาฟังครูชุเล่าเม้ามอยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้ฟังนะคะ กับอากาศยามเย็นสบายๆนะคะ คลิปนี้ครูชุขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ